ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์อเมริกา และรอบปกติของมาดามยู วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับห้า เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้นศูนย์สี่ ศูนย์หก เจาะห้าหนึ่ง ห้าสอง เน้นห้าสี่ และห้าหก ชุดสามตัวตัดเล่น หนึ่งศูนย์ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ